Hello everyone, my name is สุภาพิชญ์ น้อยสุวรรณา. I'm studying in ประถม 5/8 at อนุบาลร้อยเอ็ด School. Unit 5 บทที่ 5 Unit 5 บทที่ 5 Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา Help our planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา What animal can you see? คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many car are there in the picture? มีรถยนต์จำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Are there any taxi on the street? มีรถแท็กซี่บนถนนใช่ไหม What is the man in a white shirt doing? ผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see a bus stop? คุณเห็นป้ายหยุดรถประจำทางใช่ไหม Newspaper หนังสือพิมพ์ Bottle ขวด Can กระป๋อง Glass แก้ว Paper กระดาษ Bag plastic bag ถุงพลาสติก Bin ถังขยะ Rubbish ขยะ Recycle แปรรูปนำมาใช้ใหม่ Reuse ใช้ซ้ำ
ไฟของน้ำมาย่าย
We read them พวกเราอ่านพวกมัน We write on them พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ It's in your notebook. มันอยู่ในสมุดของคุณ We put rubbish in them พวกเราใส่ขยะในพวกมัน They can be plastic or glass พวกมันสามารถเป็นพลาสติกหรือแก้ว We buy water and other drink in them พวกเราซื้อน้ำและเครื่องดื่มอื่น ๆ ในพวกมัน They are from the market พวกมันมาจากตลาด We put our shopping in them พวกเราใส่ของที่ซื้อในพวกมัน They are metal พวกมันเป็นโลหะ They are used for food and drink พวกมันถูกใช้สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม Recycle can bottle ขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ Reuse plastic bag ถุงพลาสติกที่นำมาใช้ซ้ำ Put rubbish in the bin ใส่ขยะในถังขยะ Recycle newspaper แปรรูปหนังสือพิมพ์นำมาใช้ใหม่ Recycle can แปรรูปกระป๋องนำมาใช้ใหม่ Write on two sides of paper เขียนกระดาษทั้งสองหน้า Save water ประหยัดน้ำ May reuse glass bottle and can. เมย์แปรรูปขวดแก้วและกระป๋องนำกลับมาใช้ใหม่ What do you do to help our planet? คุณทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเรา I reuse glass bottle ฉันแปรรูปขวดแก้วและกระป๋องนำมาใช้ใหม่ I put rubbish in the bin. ฉันใส่ขยะลงในถังขยะ Bath อ่างอาบน้ำ Tap ก๊อกน้ำ Electricity ไฟฟ้า Switch off ปิดสวิตช์ Unplug ถอดปลั๊ก Plant พืช Cut down ตัดทอนตัดตัดทิ้ง Dirty สกปรก Clean สะอาด Clean your teeth. Brush tap off the tap ทำความสะอาดฟันแต่ปิดก๊อกน้ำ Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Don't have a bath ไม่อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ Recycle paper แปรรูปกระดาษแล้วนำมาใช้ใหม่ Unplug the TV ถอดปลั๊กทีวี Switch off the light ปิดไฟ Don't cut down tree อย่าตัดต้นไม้ Ask and answer with your partner. ถามและตอบกับคู่ของคุณ Do not throw away rubbish อย่าทิ้งขยะ Save plastic bag ประหยัดการใช้ถุงพลาสติก Do not throw away can อย่าทิ้งกระป๋อง Turn off light ปิดไฟ Plant tree ปลูกพืช Recycle paper กระดาษรีไซเคิล You can save the forest คุณสามารถช่วยป่า It make your school dirty มันทำให้โรงเรียนของคุณสกปรก You can save electricity คุณสามารถช่วยประหยัดไฟฟ้า They make the air clean มันทำให้อากาศสะอาด You can reuse them พวกสามารถใช้ซ้ำได้ Don't throw away rubbish because it make your school dirty อย่าทิ้งขยะเพราะมันจะทำให้โรงเรียนของคุณสกปรก My resolution ความตั้งใจของฉัน I need to help the planet. ฉันจำเป็นต้องช่วยโลก I'm going to recycle can bottle. ฉันจะใช้ขวดแก้วซ้ำใหม่ I'm going to throw rubbish in the bin. ฉันจะทิ้งขยะลงในถังขยะ I'm going to switch on both sides of paper. ฉันจะเขียนกระดาษทั้งสองหน้า When I clean my teeth. เมื่อฉันทำความสะอาดฟันของฉัน I'm going to turn off the tap. ฉันจะปิดก๊อกน้ำ I'm going to save water. ฉันจะประหยัดน้ำ I'm going to recycle can. ฉันจะแปรรูปกระป๋องแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ What are you going to do? คุณกำลังทำอะไร Car do some small at home to help our planet. คาร์กำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยโลกของเรา He save all light with the leave the room. เขาปิดไฟเมื่อออกจากห้อง He do not always the fire off and he always unplug TV and computer. เขาไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้และเขาจะถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์เสมอ He know then with they are on <coughs> standby they also use some electricity. เขารู้ว่าเมื่ออยู่ในโหมดเตรียมพร้อมพวกเขาก็ใช้ไฟฟ้าด้วย